สรุปนะมาถึงแล้วไอตัวดำที่เราจะเอาผู้กองเอาไปแล้ว
ผู้กองขโมยเรียบร้อยแล้ว
ผู้กองไปแล้วเรียบร้อย เอาเป็นว่าเขานั้นต้องกลับมาแก้แค้นนะยังไม่ได้ปลาดำเลยไปแล้วโทรฟี่ มา Good morning นะครับวันนี้เรากลับมาที่สนามชัยเหมือนเดิมนะครับเรามีแคนปลาดำที่เราต้องจัดการนะครับคราวที่แล้วนะใครยังไม่ดูนะไปดูได้นะคลิปเก่าๆนะมันมีปลาดำนะชะโดใหญ่นะ 7-8 โลได้นะครับที่นี่ขึ้นชื่อมากเรื่องชะโดใหญ่นะในกรุงเทพมันกัดหลายทีแต่ไม่โดนนะครับสุดท้ายนะเพื่อนนะครับผู้กองก็ไปซัดมันมานะวันนี้เราหวังว่าเราจะได้เจอปลาดำที่เราต้องการนะขอสัก7 โลอะไรเงี้ยถ้าเวอร์สัก10 โลเนี่ยจะเป็นพระคุณมากนะครับประสบการณ์กับการตกชะโดที่กรุงเทพยังไม่เคยโดนชะโดใหญ่นะจะเห็นว่ามีแต่ไซส์3ไซส์4เนี่ยโหเก่งมากนะชอบมากใบพัดนะเดี๋ยววันนี้นี่อยู่ที่หมายแล้วเดี๋ยวเราซัดเลยนะวันนี้ลองกันนะ1 วันเต็มๆนะครับที่สนามชัย let's go วันนี้ นี่ มันกินนั่นมาเยอะแล้ว เราเปลี่ยนมั่ง เราเปลี่ยนเป็นใบพัดอีกแบบหนึ่ง นี่ เป็นไงฟ้า แบบนี้มีคนตีย่างใหญ่ๆ ไม่มีเลยเนอะ ทำหน้าอย่างนี้หมายความว่าไงวะ ทำหน้าอึ้งอยู่ใช่ไหม ว่าเอาจริงเหรอใช่ไหม ฮะ
จัดไปอย่าให้เสีย ดูดูดู
ตอนแรกก็จะห้ามอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ห้ามอะไรแล้วฮะเอาเลยเต็มที่
เล่นเลย เอาเลยเต็มที่
เฮ้ย ใบพัดคู่นะไม่ค่อยมีคนตีนะ
เฮ้ย เห็นตัวเบ็ดแล้วชื่นใจมาหน่อย น่าจะอยู่ดี
ไม่เข้าเลยอะไรเงี้ย
เขา
แล้วตีอย่างพุ่งอ่ะตัวเนี้ย โอ้ย ฟ้าบอกปลา
เสียงโอเคนะ
ฟ้าบอกปลาตามไม่ทันอย่างเงี้ย
เสียงโอเคเสียงโอเค
รูนี้กัดปะเคยกัดปะ
ไม่เคยครับ
เออเพราะมันโล่งนะ แล้วตรงนู้นนะ
ต้นนู้นไม่เคยได้แต่ซุ้มใหญ่นู้นนะ
เขาจะตีสกิปไปยังวะตรงนี้
เป็นไงบ้าง
นะ
เป็นไงบ้าง
ไม่โดนเลยเงียบกิ๊บ เงียบน้ำเยอะ มันไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานแม่งน้ำน้อยกว่านี้
อืม
ตรงนั้นต้องให้แบบยางรถยนต์โผล่สักครึ่งหนึ่งอะนะ
เออ
แล้วจะชอบกัดน้ำประมาณนั้น
หนึ่งที
มีน้ำเต็ม
มีตามทีนึง
ต้อง ไม่ลองไล่บัตเบดยาวๆอ่ะ
ก็แน่บัตเบดมันถึงตามอ่ะ
ตามนะตามบัตเบดนะ
<laughs> ตามมาดูเฉยๆ
แค่จังหวะดีๆอ่ะแถวเนี้ย ลากยาวๆอ่ะ
โอเค หมายมาชนครับหมายมาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ นี่มีเรือ3ลำนะครับที่มาลงก็เมื่อกี้เตยก็บอกว่าแถบนู้นน้ำเยอะ <laughs> ก็คือคลองเดียวกันนั่นแหละเข้าไปมาตรงนู้นน้ำมันเยอะพอน้ำมันเยอะเนี่ย หลักอะไรเงี้ยไม่โผล่ทำให้เราตีเข้าไปยากนะครับแล้วก็ปลามันก็อยู่ลึกขึ้นหรือมันกระจายตัวมากขึ้นเพราะน้ำมันเยอะฉะนั้นเราต้องอยากให้น้ำมันลงมากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวน้ำจะลงนะครับกลางวันน้ำจะลงตอนนี้ก็เดี๋ยวตีสุ่มๆไปก่อนนะครับเราตีไปพัดเรียกมันเสียงดังเรียกมันออกมานะครับก่อนที่จะตีแทงมันตีแทงไม่ได้ทุกที่นะตี skip อะไปตอนเช้า เราเอา buzzbait มา2ตัวมันสแลชมีใบคู่หนึ่งเป็นใบเคาะนะครับวันนี้ก็จะเล่นสแลชสแลชสแลชลองดูนะครับถ้าไม่กินก็จะเคาะใบเคาะนะ มันเคยเกาะหญ้าข้างนอกมันบอกว่า ยากนะ
อืมน้ำมันไหลแรง
ไปเลาะริมเลาะริม อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย กระโดดเลย
มันใหญ่
กระโดดเลย โอ้โห
ข้าวจัด
ห้าวมาก ทำไมฟ้า ทำไมเหรอเฮ้ย ฟ้าบอกเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าผมนะพี่
ไม่ได้กลัวปลานะกลัวตัวเบ็ดเนี่ย
เฮ้ยไม่มีที่ลงเลยไม่มีที่ลงเลยเนี่ยเอาแผงออก
ลงนี้ลงนี้
เออ เป็นไง ใบพัดเป็นไง ใบพัดเป็นไงฟ้า
ก็ดีนะครับ
เป็นไงเป็นไง ห้าวไหม
แม่งมันห้าวมากเลยแดกวัดเบด
สแลชเบดด้วยตัวยาวเป็นคืบ เจอความห้าว ห้าวแบบไม่บรรยะบรรยัง ช่อนโลกว่านี่ช่อนกรุงเทพนะช่อนคลอง ดูมันกินเหยื่อ โอ้โหจะบอก3 ใน 2ของมันอะตัวแบบนี่ดูความยาวของเหยื่อ ห้าวจัดห้าวจัดตัวนี้ ด้วยความห้าวนะครับเราจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ห้าวเกินไปมหาชโดไซส์10โอ้โหนี่กิน slash bait นะ โดดแบบ ไม่รู้กล้องถ่ายทันหรือเปล่านะ มันน่าจะทันอยู่นะโดดแบบ โอ้โหลาวดอแบบกัดแบบโฉบกระโดดขึ้นไปเลยอ่ะ สุดยอดมากตัวนี้ โดนเบ็ดชะโดไปนี่ <laughs> เอาไม่ออกเลย นะครับตัวนี้ยังโอเคอยู่นะ อ่ะ ไป ช็อตเว้ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้กลัวเลยนะกลัวน้ำมันเข้าหน้าน้ำแบบสุดๆอะ น้ำตรงกรุงเทพนี่ขอบอกโดนไปนี่ น่ากลัว อ่ะครับอ่ะเนี่ยตัวนี้มีข้ออ่อนนะก็ปวดคอยให้ตัวนะเวลาปลามันกัดให้ตัวจะหลุดยากเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแข็งตัวและตัวเป็น slash bait มันยาวๆอย่างเงี้ยแล้วมันแข็งทั้งอันนะครับมันจะ ทำให้หลุดง่ายนะครับฉะนั้น slash bait ควรมีข้อที่ขยับได้ตรงนี้นะครับ จะดีมากเลยมาไซส์10ไซส์10ไซส์10
ลอก
ฮะ
ลอก
ไม่รู้จักตีไม่เป็น เคยตีไหนอ่ะ
ฮะ
แล้วไม่ตีอ่ะ
มันไม่เอาขี้เกียจตามหาตัวป่านู่นยังขึ้นอยู่เลยน่ะ
ช่างมันเถอะ
โหไม่ตีหน่อยล่ะ
ได้ยังอ่ะ
ฮะได้แล้วไง
ได้ยัง ฮะ
ได้แล้ว
ไหนอ่ะ
ปลาป่าแม่งกินกลางคอก
เฮ้ย อ๋อแสดงว่าตีไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไปตีซ้ำอ๋อมันเป็นคนงี้เนี่ยหลอกผมไม่ได้หรอก
ตีแล้วเดี๋ยวให้หลอกรอหลอกกูให้ตีต่อ
กิโลกิโล
ประมาณ3 กว่า
วาย
3 โลนะ
เฮ้ยตรงเนี้ยสักหน่อยไหมตรงเนี้ย คันเบ็ดตกน้ำเนี่ยเอาตกไปสักคันมา
ตรงนู้น
อ๋อของน้าตรงนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ครับใกล้ๆนี่แหละ
ยังดียังเจอ
เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
ยังไม่เสียวเลย
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
อุ้ยไฮโซอะใหญ่ปะ
ฮะ
ใหญ่ปะ
ตัวเท่าสแลชเบดเลย เนี่ย
หัวเท่าสแลดเบดเลย
ปลาช่อน
อ๋อปลาช่อนด้วย
กินสแลชเบด
สุด
กินสแลชตัว
จริง
โอ้โหจะว่ายถึงเรือเลยไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นเรือเลยไหมเนี่ย โอ้โหเอามือแตะได้เลยเนี่ย โอ้โห มันจะขึ้นเรือโอ้โหมันไม่กลัวเลย ไม่กลัว จระเข้ที่นี่ไม่กลัวใครเลย ปลาไม่กัดเลยนะครับร้อนๆวันนี้แย่มากไม่เหมือนวันก่อนที่เรามาเลยนะครับเลยเราจะวิ่งเข้าหาฝนนะครับเพราะว่าชะโดมันต้องกัดเย็นๆอยู่แล้วนะตอนนี้ร้อนมากนะครับเราก็ตีมาครึ่งโอ้โหจะหมดวันอยู่แล้วนะครับเหลืออีก2ลำได้ไปตัวหนึ่งอีกลำหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยมีแต่ปลาหลุดนะครับส่วนผมไม่กัดเลยว่ะชะโดวันนี้มีแต่ตามตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าหาฝนเข้าไปอีกทางหนึ่งนะครับตรงที่มันกัดดีมันเราไม่ไป เราจะไปเข้าหาฝนเพราะว่าเชื่อว่าอากาศเย็นน่ะทางนู้นน่าจะทำให้ปลากัดดีกว่าแต่ถ้ามันตกหนักจบกัน ไปวัดดวงไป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  let's go ทำไมเขา ตีเจอเราตีไม่เจอ ครับ ใช้เหยื่อยางครับ แทงให้ทะลุ เมื่อก่อนตรงนี้นี่หม้อข้าวเลยใช่ไหม ตกจนเบื่อเลยฮะตรงนี้ นี่ไม่กัดมานานยังไงเป็นปีแล้วยัง
ฮะ
ไม่กัดมาเป็นปียังตรงเนี้ย
ไม่ โดน
ฮะ
ต้องโดน
โดนอะไรอ่ะ
โดนปลาดิ
โอ้โหเหลือเชื่อตรงนี้ ที่ลงนี่มีลูกค้าประจำเหมือนกันเลยเนี่ย ฮะ พาถ้าน้ำไหลลงเงี้ยให้พี่ขึ้นไปดีกว่าพี่จะได้แทงเข้างี้ได้แทงงี้มัน น้ำมันไหลอะ แทงยาก
ตามมา
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
กระโดดเลย
หมิ่นมาก
ทะลุเลย โอ้โห ทะลุเลยตามมาไม่ต้องตีซ้ำเลยมันออกมาตามมาแล้วมันพุ่งใต้น้ำมาเลย มันพุ่งใต้น้ำแล้วมันดูดเหยื่อไม่มีตูมนะปลาที่นี่นะ ถ้าชะโดมันจะกัดอ่ะ แต่เห็นว่าบางคนบอกว่าลากเร็วไปกัดตุ้มตุ้มนั่นคือกัดไล่นะครับเห็นตัวกระโดดแต่ถ้าจะเอานะพุ่งมาใต้น้ำนะฟ้าไต่ฟ้าบอกว่ามันตามมาตามมาเสร็จปุ๊บมันมาใต้น้ำมันดูดเหยื่อไปเลยเราส่งวัดปุ๊บโอ้โห โอ้ตรงนี้จะขายแล้ว ตัวนี้น่าจะ2 โลไปปลาย3 โลนะครับ ในที่สุดก็โดนนะครับมาโดนกันตอนเย็นเลยเราคิดถูกที่มาทางนี้นะครับทางที่มันครึ้มๆนะครับ อากาศเย็นกว่าตามมาจริงๆตัวนี้สายฟ้าบอกมันตามมา แล้วมันก็ดูดลงไปเลยมันไม่ตุ้มถ้ามันตุ้มบางทีมันกัดไล่แต่นี่คือกัดแล้วดูดจริงๆนะหัวแหลมเปี้ยวนะครับ ชะโดกรุงเทพนะต้อง skipping นะมาที่นี่คือ buzzbait slash เราก็เล่นตอนเช้านะครับ มันตีครอบคลุมกว่าแต่ว่าพอปลาเริ่มแอบอย่างเงี้ยเราก็ต้องตีเข้านะครับใช้ซ่อนเบ็ดนะเนี่ยดู 6O นะ 5O 6O 8O แล้วแต่ขนาดเหยื่อนะครับ สำเร็จ เหนื่อยแทบตาย รอดตายวันนี้กับชะโดโอ้โอ้โอ้สวย skipping เลยนะตอนนี้เริ่มติดใจแล้วนี่เอาคันมาลองเล่นดูนะครับ skipping เน้นๆ6 ฟุตกว่าตอนนี้มีคันเดียวนะอย่าเพิ่งถามกัน เอามาลองเล่นดูเนี่ยเป็น prototype อยู่นะมาลองเล่นนะครับ skippy นะเบ็ดทางเดียว เห็นไหม Mustad Big Mouth มันซ่อนเบ็ดได้โอ้ให้ดูอีกทีสวยงามนะครับ อ่ะฝากไว้เพื่อนๆอุ้ย แล้วเรามาเจอกันใหม่นะเมื่อมันตัว10 โล
สิงปลาหลุดเลยอ่ะวันนี้
ใหญ่เปล่า
ประมาณ4 โลอ่ะ
กัดตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้แหละ
อ๋อแนวเขื่อน
แม่งดันมาใส่ตูม หลุดเอ้ยไม่ส่งเลยอ่ะตกใจสัตว์เลย
ไหน
หลุดอีกแล้ว
ให้แม่ขับเรือไหม
ฮะ
ให้แม่ขับเรือ
ให้เปลี่ยนมาขับเรือแทนแล้วเนี่ย
ได้ตัวเดียว พี่อูเจ็ดกี ได้ตัวเดียว เรือมัน ใส่เท้าแล้วไป
อ๋อตรงเองมันได้คอกตัวหนึ่ง อีกคนนึงไม่ได้ ถอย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 เร็วเร็วถอยเร็วเร็วถอยเร็วเร็วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ถอยอีกถอยอีกไม่พอ มันเข้ามาดูแล้วมันออกเว้ยขึ้นหน้าหน่อยขึ้นหน้าหน่อย มันเข้ามาดู ถอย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  นี่แหละ มันเคยโดนนะตัวเนี้ย สงสัยจะเคยโดน
หางใหญ่ด้วย
ตัวเนี้ยคนคงไม่เห็นนะมันพุ่งออกมา และเป็นพลายใต้น้ำแต่มันวนกลับถ้าไม่โดนแล้วก็ไม่ชอบเหยื่อ <laughs> เดี๋ยวเราวนกลับมาหามันใหม่ โอ้โห ไม่โดนไงเนี่ย ตามถึงหน้าเรือเลย ตามถึงหน้าเรือ กัดจริงเนี่ยตามถึงหน้าเรือเลย โหเห็นไหมถึงหน้าเรือเลย <laughs> ถึงหน้าเรือเลยขนาดเราลากบัสเนี่ยนะมันยังตามอยู่ <sighs> กัดจริงจังแต่ไม่โดน โอ้โหเนี่ยมันอยู่ในนี้เราใช้ใบพัดเรียกมันออกมานะครับเวลาน้ำโล่งๆเงี้ย เมื่อกี้มันกัดโดนไหมเนาะ สำรวจ ไม่โดนอะไรเลย เมื่อกี้มันกัดไม่โดนนะ อ๋อโอเคนะครับยอมนะ6 โมงแล้วก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ไม่สามารถเอาปลาดำกรุงเทพได้นะชะโดดำที่นี่ยังเป็น เป็นปริศนาอยู่ ยังไม่ได้นะเขาได้กันไปหมดแล้วนะครับก็เหลือเรานี่แหละคือเป้าหมายคือชะโดดำประมาณสัก 7-8 โลเนี่ยถือว่าเป็น trophy ยังไม่เคยได้เลยในเขตกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ได้สักไซส์3ไซส์4ไซส์5เนี่ยเคยได้อยู่ ก็คงต้องกลับมาอีกนะครับสนามชัยยังไม่จบนะครับก็มาปั่นปะเปราะหรือมา skip กันอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ ไปแล้ว ย้ำไว้อีกแล้วคราวหน้า ต้องโดน ใช่ไหม ใช่ทุกทีโอเคครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่มองไม่เห็นเว้ยต้องเข้าไปอีก
ลองยัดเข้าไปแล้วครอบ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 ออกมา
โอ้โห เข้า ออกมาแล้ว ถอยออกไปถอยออกไปโอ้โห แสงสุดท้าย ตาเอาบนเรือไปเอาเรือ
กำลังถอยกำลังถอย
เอาละสูงนะ อุ้ยอุ่นสะบัดหัวออกได้เว้ย โอ้ไซส์8ไซส์9ตัวนี้ โอ้ ปิดเทปไปแล้วตัวนี้8 มี9
แสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายปิดเทปไปแล้วอ่ะ โอ้โหสุดยอดตอนนี้ ตามคำแนะนำของน้องฟ้าเลยคือมันมีขยะไม่ใช่มีแพโฟมอยู่แล้วเราตีไม่ถึงนะครับคือมันขวางอ่ะ ก็เลย บัตเตดอ่ะเราต้องตีเคาะให้มันออกมาใช่ไหมแต่ป๊อดป๊อดป๊อดถึงออกมาแต่ว่าเราตีไม่ได้เราก็เลยตีข้ามแพไปแล้วมีระยะแค่เมตรเดียวเราก็แบบก๊อกก๊อกก๊อกคือเขย่าก๊อกก๊อกเฉยๆมันปัวแล้วมันตื้นมามันกระโดดกระโดดตุ้มตุ้มอยู่ข้างนอกอ่ะ แล้วกว่าจะย้อนได้นะไม่ธรรมดาตัวนี้ คือคิดว่าจะหลุดจะหลุดจะหลุดอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห ฟ้าก็ควบคุมเรือออกไปแล้วเพราะว่าเนี่ยมีเสาเยอะนะครับในที่สุด ปิดเทปไปแล้วแต่ขอว่าไงขอซอยสุดท้าย ซอยสุดท้าย นี่เห็นไหม มันมีเห็นไหมนั่นแหละ มันเป็นโฟมอยู่นะครับเทคนิคก็คือ ตีข้ามโฟมไปแล้วก็ก๊อกก๊อกก๊อกมันปลอดปลอดเป็นจังหวะมันใส่เลยนะครับเพราะมันรออยู่ในนั้นตัวนี้คือ <coughs> trophy เลยแสงหมดแล้วปิดกล้องไปแล้วขอหมายสุดท้ายได้จริงๆด้วยโอ้โหสายฟ้าบอกว่าหมายสุดท้ายพี่ตีเลย <laughs> เป็นไงดูเนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละแมงภูนี่แหละชะโดดำกรุงเทพมันหน้าตาอย่างนี้ดูบัสนะเบ็ดไม่เป็นไรทะลุแค่มาสำเร็จแล้วนะครับชะโดกรุงเทพ ต่อไปเราหาชะโดดำไซส์10ดีกว่า <laughs> วันนี้มาแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยเป็นไงดำเมี่ยมนี่แหละชะโดป่าชะโดเทพของจริง สำเร็จสำเร็จสำเร็จสุดยอดเลย โอ้ยแสงหมดแล้วตอนนี้ความประทับใจครั้งนี้ ต้องปล่อยไปนะดูหัว หัวกันนี้ยังใหญ่อะ <laughs> อังกัส เข้าแก้มเลยคือเขากัดจริงๆไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห เอาออกยากมากอะ ฟ้าว่าไงฟ้าบอกว่ากลัวหลุดมากเลยอะพี่
อืม <chuckles>
ใช่ไหม มันโดด
เสียว <chuckles> เออ
แล้วดึงเบรกไม่ออก PE4 นะครับ มืดตึบแล้วเนี่ย ชะโดที่อยู่ตาม แหล่งน้ำไหลนะ
โอ้ยสวย
ยอดแหล่งน้ำไหล
เป็นไง
ชะโดดำนะครับก็เป็นปลาบ้านเราแหละอยู่มานานแล้วนะครับมันก็อยู่แหล่งน้ำไหลเนี่ยมันก็แบบว่า balance กันพอดีแต่บางคนมองว่ามันเป็นเอเลี่ยนนะ ที่แบบว่ากินปลาอื่นนะครับถ้ามันไปอยู่ในแหล่งน้ำปิดอ่ะ ใช่มันแพร่พันธุ์ได้ง่ายปลาอื่นเนี่ยชอบน้ำไหลชะโดอยู่ได้ทั้งน้ำไหลทั้ง น้ำนิ่งนะครับมันก็แพร่พันธุ์กินปลาอื่นนะแต่ว่าถ้าอยู่ในระบบน้ำเนี่ยมันก็โอเคของมันอยู่นะ ก็ balance ได้วันนี้สำเร็จแล้วชะโดดำนะครับก็ไซส์ในนี้น่าจะมี7อยู่7อยู่ต่อไป ชะโดดำสนามชัยก็ต้องหาไซส์10สิ <laughs> โอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้ววันหน้านะเราหา challenge ใหม่นะมาหาชะโดดำไซส์10วันนี้ไปแล้ว หมดเลย